สวัสดีครับวันนี้จะพามาชมน้องหมา6 นิ้วนะครับ ข้างหน้า2ขาขา2ขาหน้านะครับ มี5นิ้วปกตินะครับแต่ว่า2ขาข้างหลังนะครับมี6นิ้วนะครับมีนิ้วที่เกินมานะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันครับว่าตัวไหน นี่ครับน้องน้ำชา นี่ครับ หมาพิเศษของเรา นี่ครับ3 4ตัวนะครับนี่ ตัวที่5ครับน้องช็อกโก้ คลอดทั้งหมด7ตัวนะครับตายไป2นะครับเหลือ แค่5ตัวนะครับ น้องช็อกโก้ มาดูนิ้วเท้านะครับ นิ้วเท้าของน้องน้ำชานะครับ นี่ครับ นี่ครับสังเกตดูนะครับ ตรงนี้จะมีเล็บ1 2ครับ3 4 5 6นี่ครับ มีทั้งหมด6นิ้วนะครับ ฝั่งนี้ก็มี6นิ้วนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับ แต่ว่าขาหน้านะครับดูขาหน้าปกตินะครับ มี5นิ้วนะครับ แต่ว่า ดูนี่ครับเท้าหลัง มี6นิ้วครับผม พิเศษมากนะครับ มาดูนะครับนิ้วปกตินะครับนิ้วปกติ ข้างหน้า ขอข้อมือข้อมือ นี่นะครับมี1 2 3 4 5นะครับ ข้างหน้าจะมี5นิ้วนะครับ ส่วนข้างหลังนะครับ นี่ครับ หลังมี แค่4นิ้วนะครับ มีแค่4นิ้วนะครับ แต่ของน้องน้ำชานี้เกินมา2นิ้วนะครับ เกินมา2นิ้ว เกินมา2นิ้ว เป็น6นิ้ว นี่ครับถ้าน้องหมาปกตินะครับมาดู นี่ครับถ้าน้องหมาปกติข้างหน้านะครับ 1 นิ้ว 2 นิ้ว 3 นิ้ว 4 นิ้ว 5 นิ้วนะครับ ข้างหน้า 5 นิ้ว มาดูข้างหลังครับ ข้างหลังมี 1 2 3 4 4 นิ้วนะครับ 4 นิ้วปกติ แต่ว่าของน้องน้ำชานี่ครับ พิเศษกว่าเพื่อนนะครับ ข้างหน้ามี ปกตินะครับ 5 นิ้ว ส่วนข้างหลังนะครับ มี 6 นะครับ คุณแม่ชานม อีกตัวนะครับผม นี่ครับ มาดูอีกตัวนะครับ ตัวนี้ มีนิ้วกี่นิ้วครับ นิ้วข้างหน้านะครับ มี 5 นิ้วนะครับ 1 2 3 4 5 5 นิ้วปกตินะครับ มาดูข้างหลังนะครับ เท้าหลัง อุ้ย ตัวนี้นะครับ 1 2 3 4 5 นิ้วนะครับ ตัวนี้ ทั้งซ้ายและขวานะครับ มี 5 นิ้ว ข้างหลังนะครับ มาดูตัวนี้นะครับ มี 4 นิ้วนะครับ แปลกมากนะครับผม มี 4 นิ้ว ข้างหน้า 5 นิ้วปกตินะครับ ข้างหน้า 5 นิ้วปกติ จะมีตัวนี้นะครับพิเศษนะครับ ข้างหลังมี 5 นิ้ว นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ข้างหลังมี 6 นิ้วนะครับ มีอยู่ 2 ตัวนะครับ นี่ครับ น้องน้ำชานะครับ ถ้าหมาปกตินะครับ ข้างหน้า 5 นะครับ ข้างหลังจะ 4 นิ้วนะครับ รวมแล้ว 18 นิ้วนะครับ อันนี้ข้างหน้า 5 นะครับ ข้างหลัง 6 นะครับ 1 2 3 4 5 6 นะครับ ข้างหลัง 6 นิ้วนะครับ รวมเป็น 22 นิ้ว 22 นิ้วนะครับ เป็นชิวาว่านะครับ ชิวาว่าขนสั้นนะครับ ผสมกับ มินิเจอร์นะครับ น้องหมาชิวาว่าขนสั้นนะครับ ผสมกับมินิเจอร์ นะครับ ตัวนี้นะครับจะออกเหมือนพ่อนะครับมินิเจอร์นะครับ น้องช็อกโก้ เดี๋ยวมาดูตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นิ้วเท้าข้างหน้านะครับ มี 5 นิ้วนะครับ ข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็มี 5 นะครับ รวมแล้ว นะครับ ทั้งหมดนะครับมี 20 นิ้วนะครับ
น้องลายไทย
ปกติข้างหลังจะมี 4 นิ้วนะครับ ข้างหน้าจะมี 5 นะครับ เป็น 18 นิ้วนะครับ ตัวนี้มี 20 นิ้วนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับมี 22 นิ้วนะครับ ข้างหลัง6นะครับ ข้างหน้า มี5นะครับ รวมแล้ว22นิ้วนะครับ ส่วนตัวนี้20นิ้วนะครับพิเศษนะครับ2ตัวนี้นะครับ ส่วน น้อง ทั้ง3นี้นะครับปกตินะครับ นี่ครับข้างหลังมี4นิ้วนะครับ เป็นปกติทุกอย่าง ยกเว้น2ตัวนี้นะครับพิเศษกว่าใครเลย